สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ในครัวอีสาน กำลังจะเฮ็ดเมนูอ่อมหมูใส่ผักหลายๆ ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก บ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ใกล้ ยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ ยายเพ็ญน่ะหั่นหมูเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ กำลังสิหั่นข่าตะไคร้ใส่เนาะค่ะเนาะ คิดอยากเนาะค่ะเนาะ อ่อมหมูยายเพ็ญก็บ่ได้กินโดนเติบแล้วค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าอ่อมไก่ก็ได้กินเรื่อยอยู่เนาะค่ะเนาะ ใส่อ่อมหมู อุ้ย ยายเพ็ญมีบักแข้งพอดีเลย เก็บมามื้อนั้นเนาะค่ะเนาะ อยู่ในตู้ค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญสิเอาบักแข้งใส่นำ ได้บักเขือ ผักกาดดอก ถั่วล่ะค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ใบโหระพาเนาะค่ะเนาะ มาจากโลตัสนะคะ ไปมื้อนั้นเนาะค่ะเนาะ มื้อวานล่ะค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยสิใส่ผักนี่ล่ะค่ะ ใส่หมดนี่เลยเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไป สามีก็อยู่ครัวแล้ว You okay honey?
What?
You okay?
Yes, I'm okay.
Yeah. Your menu finish?
No, I'm eating.
โอ้ <laughs> กินแล้วค่ะทุกคน เรากินอยู่ครัวแล้วเนาะค่ะเนาะ กินแล้ว ใส่ข่า เก็บจากอยู่ข้างกำแพงยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ ทั้งข่าทั้งตะไคร้ล่ะค่ะ ยกเว้นผักเนาะค่ะเนาะ ผักนี่จังเอามาจากโลตัส ไม่รู้ว่าบรรยากาศทางอื่นเป็นยังไงเนาะค่ะ บ้านยายเพ็ญบ่รู้ว่ามื้อนี้สิเป็นจังไดเนาะสิมีฝนบ่เนาะ ใส่ข่าอีกจักหน่อย ยายเพ็ญมักใส่ข่าหลายๆค่ะมันจะได้หอมเนาะค่ะเนาะ ใส่ข่าเยอะๆต้มไก่คือกันเลยค่ะทุกคนยายเพ็ญก็มักใส่ข่าหลายๆจังหอมเนาะแต่ว่าต้มไก่ยายเพ็ญมักใส่ข่าเหลืองไหมค่ะทุกคนค่ะ เอ้า What you do? เอาเมนูมาอ้างอีกแล้ว This your menu? What was it honey? Can I try?
Yeah, it didn't turn out like I wanted, but
สลัด
Mak mawang and chicken salad.
สลัดใส่ไก่ใส่แตงค่ะทุกคน
I pricked too. Yeah.
ใส่มะม่วง
<coughs>
มะม่วงนี่คือเป็นมะม่วงสุก <laughs> เมื่อเรากินกันทุกคน ง่ายพวกค่ะทุกคนสามียายเพ็ญมีไก่มีมะม่วงมีแตงเนาะค่ะเนาะอร่อย
Okay.
สวัสดี FC สวัสดี FC
Swaddy cup. Hello, everyone. How are you?
โอเคคุณทีม How about you?
Hungry, hungry, hungry.
Hungry?
That's why I cook quick.
<laughs> Yeah.
You know, try to make something cold, but
Yeah.
so hot. Yes.
Yeah, I make เมนูอีสานเมนูหมู and เพชรบู
Mm-hmm.
Yeah. จะบอกว่าออม
Uh-huh.
<laughs> ยายเพ็ญก็บอกบ่ถือเนาะค่ะเนาะก็เรามีหมูมีผักเนาะค่ะเนาะบอกเราเนาะพริกยายเพ็ญตำเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะใส่พริกลงไป
Okay. Well, I'm gonna go eat my menu.
Yeah.
So
Oh, you just come looking me?
yes, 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 yes.
โอ้
I want you to see mine.
ย
I see your menu.
Yeah.
You see my menu.
ว่าอยากมาเบิ่งเมนูยายเพ็ญว่ายายเพ็ญเฮ็ดหยังกินแล้วก็อยากให้ยายเพ็ญน่ะเบิ่งเมนูแล้วนำว่าเรากินหยังว่าซั่นทุกคน เอ้ย your menu look good honey.
Yeah, but you have too much fire down here for me.
Yeah.
So I'm gonna <laughs> say, สวัสดีครับ
เหงื่อออกมายืนสักอย่างเหงื่อออก
Goodbye. <laughs>
โอเคคุณจิ๊ ก
Too hot for me.
Bye bye.
Bye bye. Take care.
Enjoy your menu.
Thank you. Thank you.
ไปเลยค่ะทุกคน เอาเมนูมาอ่านยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญกะสิขัวเนาะค่ะเนาะค่ะแล้วก็สิใส่หั่นผักเห็นนะคะทุกคนค่ะ สามียายเพ็ญเรากินง่ายดีเลยค่ะทุกคนค่ะ กินง่าย กินง่ายอยู่ง่ายเฮ็ดกินเองพร้อมค่ะ ถ้าเขาบอกว่าเขาสิเฮ็ดเมนูนั่นเมนูนี้ให้กินเธอบ่ต้องเฮ็ดเมนูของเธอดอกหงุดหงิด เป็นเนี่ยค่ะ ทุกคนสามีเป็นจะเป็นหงุดหงิดค่ะ ว่าเขาพร้อมว่าเขาไปจู้จี้อิหยังเล่าจังซี่นะคะก็เลยต้องแบบนี้ <laughs> เนาะค่ะเนาะอยู่แบบนี้นะคะเนาะ <laughs> บ่ต้องผิดกันเนาะค่ะเนาะก็โอเคแล้วค่ะทุกคน <laughs> ยายเพ็ญสิหั่นผักเนาะค่ะเนาะรอให้หมูมันแห้งแล้วก็เติมน้ำนะคะก็สิหั่นผักรอแล้วค่ะทุกคนค่ะมะเขือเนาะค่ะเนาะหั่นมะเขือโหระพาที่จริงไผ่ตูยายเพ็ญก็มีค่ะ เก็บมาจากสวนแม่ไว้ตั้งแต่มื้อนั้นเนาะค่ะเนาะค่ะไผ่ตูก็มีบักแข้งก็มีบ่รู้ว่าสิบังบ่เนาะค่ะเนาะเอาใส่มะเขือออกอุ้ยอ่อนดีมากเลยมะเขือ ใส่ข้าวคั่วเนาะแซ่บจังทุกคนหูหรอค่ะ เมนูของยายเพ็ญกับสิมีน้ำน้ำค่ะทุกคนยายเพ็ญบ่มักของแห้ง <laughs> เนาะค่ะเนาะจะว่าคือสามียายเพ็ญเลยค่ะ ทุกคนกินอยู่บ่คือกันค่ะแห้งๆก็กินได้อยู่หรอกค่ะทุกคนแต่ว่าให้กินแบบติดต่อกันหลายๆมื้อเนี่ย กินบ่ได้ค่ะต้องมีน้ำเนาะค่ะเนาะใส่มะเขือลงไปอุ้ยอ่อนดีมากเลยอ่อนดีมากๆเลยบ่รู้ว่าทางอื่นเป็นจั่งใดน้อค่ะร้อนหรือมีฝนค่ะทุกคน บอกยายเพ็ญได้เด้อค่ะเด้อบ้านยายเพ็ญช่วงนี้นี่ฝนมาบ่อยมากเลยค่ะ แต่ละมื้อนี่คือบอกบ่ได้เลยค่ะ ทุกคน สมมติว่ายายเพ็ญบอกพี่บอกน้องไปว่ามื้อนี้มีแดดร้อนบ่มีฝนจังซี่เนาะเอ้าตกยามมื้อคืนมามีฝนเด้อค่ะ ทุกคนค่ะสิเป็นแบบนี้ค่ะ มาบ่อย เพราะว่าฝนอ่ะ ฝนเล็งเนาะค่ะเนาะฝนดี หั่นๆแล้วก็ไปล้างเนาะ ก็ว่า หมู เริ่มสิสุกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มันแห้งนะคะทุกคนค่ะเพ่งก็จะ เติมน้ำเนาะค่ะเนาะแห้งละ เติมน้ำสักหน่อย ใส่หมดเลย บ่ใส่น้ำหลายมากเนาะเฮาออมเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายเพ็ญบ่เคยออมใส่ ดอก ผักกาดขาวแบบนี้เด้อค่ะทุกคนค่ะ ดอก อันนี้ยายเพ็ญบ่เคยเฮ็ดใส่ค่ะสิลองเนาะค่ะเนาะคิดว่าก็คือสิแซ่บคือกันค่ะ ว่าแต่มีข้าวคั่วเนาะค่ะเนาะ <laughs> ออมนี่คือขาดบ่ได้ข้าวคั่วเนาะค่ะเนาะ แต่สัตว์มันบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ <laughs> เมนูออมกับเมนูลาบนี่เอ้าถ้าบ่มีข้าวคั่วนี่หมดแซ่บเนาะ <laughs> ยายเพ็ญอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ รอให้หม้อเดือดแล้วก็หมูเปื่อยจักหน่อยเนาะค่ะเนาะจังสิใส่ละค่ะ ช่วงเวลารอเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็สิเด็ดบักแข้งตืมจักหน่อย <laughs> บักแข้งมื้อนั้นแหละค่ะทุกคนค่ะ จากสวนแม่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีเรื่องมาบอกสู่ฟังค่ะทุกคน <laughs> มี FC คอมเมนต์มาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ คอมเมนต์มาว่า รู้แล้ว ว่าทำไมว่าสัน ผู้หญิงส่วนใหญ่ถึงอยากได้สามีฝรั่ง เพราะว่าเป็นวิธี ทางหนึ่งที่รวยทางลัดทุกคน <laughs> ไม่ต้องทำอะไรนั่งกินนอนกินงานก็ไม่ต้องทำ เหมือนยายเพ็ญพนาทุกคน <laughs> วงเล็บลงท้ายอยู่ไหมคะทุกคนเหมือนยายเพ็ญอยู่ไหมคะทุกคน <laughs> ยายเพ็ญเอ้ย <laughs> ทุกคน <laughs> ยายเพ็ญก็เลย <laughs> สิมาบอกสู่ฟังเนาะก่อนเนาะยายเพ็ญน่ะ <laughs> เจอคอมเมนต์มาแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ ใส่ผักจังหน่อยเนาะค่ะเนาะเดือดโดนเติบค่ะทุกคนค่ะใส่ลงไป โอ้ยผักหลายเลยค่ะทุกคน ยายเพ็ญน่ะใส่น้ำ เอาเจาะพอดีละค่ะ <laughs> เหมือนยายเพ็ญว่าสั่นทุกคนลงท้ายเห็นไหมคะทุกคน <laughs> เป็นหยังต้องมาเหมือนยายเพ็ญ <laughs> บ่งบอก ในคอมเมนต์นั่นน่ะเนาะค่ะเนาะบ่งบอกว่า ยายเพ็ญเนี่ย หวังรวยทางลัดเนาะค่ะเนาะได้สามีฝรั่งไหนเพราะว่าหวังรวยทางลัดแบบนั้นบอกค่ะทุกคนเพราะว่าเหมือนยายเพ็ญจังซี่ไหมคะ <laughs> ยายเพ็ญน่ะเริ่มแรกเลยค่ะทุกคนเนาะถ้าเป็นFC เก่ายายเพ็ญเด้อค่ะ ผู้ใดเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นติดตามมาแต่โดนๆน่ะค่ะก็สิฮู้เนาะว่าเรื่องราวชีวิตของยายเพ็ญน่ะ มันเป็นจังไดนะคะ ทุกคนค่ะเราหกระเหเนาะค่ะเนาะค่ะ จังพ่อของลูกเนาะก็จังซั่นล่ะค่ะ เจ้าชู้จังยายเพ็ญเว้าสู่ฟังนั่นล่ะค่ะ ยายเพ็ญน่ะบ่ได้คิดเด้อค่ะ ทุกคนบ่ได้คิดว่าสิมารวยทางลัดอีหยังเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ มันเผอิญเนาะค่ะเนาะค่ะเผอิญยายเพ็ญน่ะไปเฮ็ดงานร้านอาหารก็ได้พ้อกับสามียายเพ็ญนะคะ โดยความที่ว่ายายเพ็ญน่ะหนีเนาะหนีจากผัวเก่านั่นแหละค่ะ ทุกคนค่ะ ก็ไปเจอเรานั่นแหละค่ะ ทุกคนค่ะ บ่ได้คิดหวังว่าสิรวยทางลัดอีหยังดอกค่ะ ทุกคนค่ะ คิดตอนนั้นคือว่าอยากหนีนะคะ ก็พอดีมาพ้อเราเนาะค่ะ เพิ่นคอมเมนต์มาว่ายายเพ็ญเนี่ยหวังรวยทางลัด <laughs> ก็สิว่ายายเพ็ญตัวเราทุกคนว่าบ่เหมือนยายเพ็ญว่าจังซี่ลงท้ายแหม <laughs> สำหรับยายเพ็ญเนาะ ชีวิต ผู้หญิงเฮาเนาะค่ะเนาะแต่ละคนก็สิแตกต่างกันไปเนาะค่ะเนาะค่ะ ยายเพ็ญน่ะบ่ได้คิดว่า ได้สามีฝรั่งน่ะคิดอยากรวยทางลัดบ่ได้คิดแบบนี้ค่ะส่วนตัวยายเพ็ญเนาะแต่เริ่มแรก ที่ ยายเพ็ญน่ะพ้อกับสามียายเพ็ญเนาะค่ะเนาะค่ะ ยายเพ็ญน่ะฮู้แต่ว่ายายเพ็ญน่ะอยากสิหนีผัวเก่านะคะทุกคนค่ะ อยากหนีเนาะเพราะว่า เพิ่นเจ้าชู้ยายเพ็ญก็ทนบ่ไหวนั่นแหละค่ะ ก็พอดีไปมาพ้อกับเราพอดี ยายเพ็ญน่ะหนีไปตรงนั้นเพราะว่าผัวเก่ายายเพ็ญก็สิรับยายเพ็ญบ่ได้ก็สิเลิกกันง่ายๆเนี่ยนะทุกคนในความคิดของยายเพ็ญตอนนั้นเนาะค่ะ คิดว่าFC หลายท่านที่เป็น FC เก่ายายเพ็ญน่ะเบิ่งยายเพ็ญน่ะแต่เริ่มก็สิฮู้เรื่องราวเนาะค่ะเนาะค่ะยายเพ็ญน่ะบ่ได้คิดหวังสิรวยทางลัดอีหยังเลยค่ะทุกคนในตอนนั้นเนาะค่ะเนาะค่ะ คอมเมนต์มาแบบนี้ <laughs> โอ๊ยยายเพ็ญอะไรยายเพ็ญก็ขำบ่ขำหยังเลยค่ะทุกคนขำลงท้ายไหมค่ะทุกคนเหมือนยายเพ็ญ <laughs> สิว่ายายเพ็ญน่ะบ่เฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะค่ะ <laughs> ว่าได้แล้วบ่ได้เฮ็ดหยัง งานการบ่ต้องทำจังซี่แหมค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ยายเพ็ญน่ะขำเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาเว้าสู่ฟังล่ะค่ะทุกคนค่ะ สำหรับยายเพ็ญน่ะ กับคอมเมนต์ที่ FC คอมเมนต์มาเนาะค่ะเนาะค่ะ ส่วนมากยายเพ็ญก็สิ มาอธิบายสู่ฟังนะคะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญก็ บ่ได้เครียดได้ขมดอกค่ะทุกคนค่ะแต่ก็อยากสิมาอธิบายว่าเป็นจังไดจังไดนะจังซี่นะคะที่เพิ่นผ่านมาเนาะค่ะเนาะค่ะจังคอมเมนต์นี้ก็คือกัน <laughs> เนาะ <laughs> เหมือนยายเพ็ญมึงสิแหมค่ะทุกคนยายเพ็ญน่ะขำ เพราะว่าผู้หญิงเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ละคนก็มีชีวิตที่แตกต่างกันไปนะคะทุกคนเนาะ ปัญหาของแต่ละคนก็บ่คือกันอยู่แล้วจั่งซี้นะคะ อย่างของยายเพ็ญก็อีกแบบหนึ่งเนาะ ของคนอื่นๆเนี่ยก็สิแตกต่างกันไปเนาะค่ะ บ่แม่นว่าอยากได้ผัวฝรั่งอยากรวยอย่างเดียว ก็ยายเพ็ญคิดว่าคือสิบ่แม่นแบบนั้นแท้เนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ละคู่แต่ละคนที่ได้พบได้พ้อกับสามีฝรั่งนี่ก็ยายเพ็ญก็เชื่อว่าเป็นคู่ของเพิ่น เป็นเนื้อคู่กันค่ะ จั่งได้พ้อกันจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะค่ะ คุยยาวเด้อค่ะทุกคน คลิปก็สิยาวเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนล่ะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ